ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive ครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Kuuka Ooedo กันนะครับตัวของ Kuuka Ooedo ครับผมเป็นตัวละครสายแทงครับผมและก็เป็นตัวละครที่ไม่ใช่ตัว limited นะครับผมเราสามารถจะเปิดหาน้องแกได้ทุกช่วงเวลาครับผมถึงแม้จะหมดช่วงกิจกรรมไปแล้วก็ยังสามารถจะเปิดหาได้นะครับตัวของ Kuuka Ooedo ครับผมเป็นสังกัดสายแทงครับผมที่เราสามารถที่จะช่วยสนับสนุนในส่วนของทีมเวทได้ดีมากครับ เพราะตัวของ Kuuka นะครับผมจะมี skill ครับผมที่สนับสนุนทีมเวทได้ถือว่าน่าสนใจเลยนะ ของใส่ของ Kuuka Ooedo นะครับผมจะเป็นตัวลักษณะประเภทแท้งหนามาเลยนะครับผมนะเราสามารถจะใส่ของครับผม rank ของ Kuuka ได้เต็มที่ครับผมนะในส่วนของเซิร์ฟไทยนะครับผมตรงส่วนนี้ก็อยากให้แนะนำนะครับผมในส่วนของ rank 12 นะครับผมเพราะว่าจะมีของครับผมที่ช่วยในส่วนของการเร่งค่า TP ครับผมให้ตัวของ Kuuka ไวขึ้นนะครับตัวของ Kuuka Ooedo นะครับผม ตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะดันขึ้นนะครับผมดาวได้ตามใจชอบครับจะดันขึ้นนะครับผมหรือจะค่อยๆดันขึ้นก็ได้นะเพราะว่าตัวของ Kuuka Ooedo ครับเขาค่อนข้างจะถึกมากถึงระดับหนึ่งเลยนะครับ เรามาดู skill พื้นฐานของ Kuuka Ooedo กันดีกว่านะครับ skill Union Burn ครับผมจะทำการฟื้นฟูพลังเลือดตัวเองครับผมอย่างมากครับผมนะจากนั้นนะครับผมตัวละครข้างๆรอบๆตัวของ Kuuka ครับผมจะได้รับ buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพ และก็ป้องกันเวทอย่างมากตามไปด้วยครับดังนั้นเนี่ยตัวของ Kuuka Ooedo ครับผมจึงสามารถที่จะประมาณว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราเจอตัวที่มันอัดโหดๆมากครับผมนะเราต้องการจะไม่ต้องการให้ทีมเราตายมากตายไวเกินไปนะครับผมก็สามารถใช้ Kuuka ครับผม buff เพิ่มพลังป้องกันได้นะครับตัวส่วนนี้ถือว่าเป็นตัวที่ ไงดีล่ะ buff ให้ดีๆนะครับผมเวลาเจออะไรที่มัน damage เวอร์เกินไปนะครับตัวส่วนนี้นะเราก็เอาตัวของ Kuuka นี่ครับผมมาคอยช่วย buff เพิ่มพลังป้องกันกายภาพป้องกันเวทไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือ skill ที่ 1 ของ Kuuka นะครับโดย skill นี้ครับผมจะเป็น skill buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับเพื่อนพ้องทุกคนปานกลางนะครับซึ่ง buff นี้เนี่ยจะส่งผล 12 วินะครับนะซึ่งตอนหลังพอมีเซนโยแล้วก็จะยิ่ง buff ตัวนี้ก็ยิ่งโหดเข้าไปอีกทีนึงนะครับนะซึ่งสนับสนุนทีเวทได้ยิ่งกว่าเดิมครับ ก็ถือว่าโอเคนะเป็น buff เพิ่มพลังโจมตีเวทครับ ถัดมานะครับผม Kuuka จะทำการโจมตีใส่ตัวละครศัตรูดึงด้านหน้านะครับผมด้วย damage เวทเล็กน้อยครับผมจากนั้นจะทำการลดพลังป้องกันเวทครับลงเล็กน้อยตามไปด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้ครับผมเป็นท่าโจมตีนะครับผม buff debuff นะครับผมให้ศัตรูด้วยนะซึ่งความแรงของ skill นี้ครับผมจะอ้างอิงนะครับผมตามพลังโจมตีเวทนะครับผมของ Kuuka นะครับส่วนลดพลังป้องกันนะครับผมตรงส่วนนี้เนี่ยจะอ้างอิงตามผลของ skill นะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถถ้าเราอยากให้ skill นี้ลดเกราะแรงๆครับผมก็ up skill นี้ให้สูงๆตามไปด้วยนะครับและ skill นี้ครับผม debuff ตรงส่วนนี้จะส่งผลนาน 12 วินะครับ และถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของ E skill ครับผมเมื่อเริ่มทำการต่อสู้ครับผมตัวของ Kuuka จะ buff เพิ่มพลังป้องกันเวทอย่างมากนะครับปานกลางสิแล้วก็พอ up เป็น 5 ดาวก็จะกลายเป็นอย่างมากนะครับ สังเกตเลยครับผมว่าตัวของ Kuuka นะครับผมเขาจะไม่มี skill heal คนอื่นครับนะเป็นแทงที่เอาตัวเองรอดนะครับผมแค่คนเดียวเท่านั้นนะ แต่ว่าคนเดียวที่รอดเนี่ยคือคนเดียวจริงๆที่เลือดเยอะมากครับผมเพราะ Kuuka เนี่ย เติมเลือดตัวเองแบบแรงมากๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือรับประกันได้เลยว่าตัวของ Kuuka เนี่ยถ้าเราสามารถยืนชนไหวนะครับ Kuuka เอาตัวรอดแน่นอนนะแต่ก็ต้องดูด้วยครับผมด้วยความเร็วของ Union Burst นะครับดังนั้นเนี่ย Kuuka ถามว่าควรต้องรีบอัพขึ้น5ดาวไหมเพราะว่าเนื่องจากเป็นแท้งบางท่านอาจจะคิดว่าเฮ้ย Kuuka เป็นแท้งนะครับดังนั้นเนี่ยอัพ Kuuka ให้ขึ้น5ดาวเลยจะได้แท้งหนาๆนะครับผมตรงส่วนนี้ ก็ไม่ผิดนะก็ได้ครับผมตรงส่วนนี้แต่บางครั้งเนี่ยก็คือไม่ต้องรีบ Kuuka อัพขึ้น5ดาวก็ได้ให้ Kuuka ประมาณว่าขอแค่เกรด TP ครับผมเกรด Union Burst ของ Kuuka เนี่ยเต็มทันก่อนที่จะตายเนี่ย Kuuka heal ทีเดียวก็เลือดเต็มใหม่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็สาย M แล้วครับผมโดนแล้วโอ้เจ็บนะครับผมและ heal ตัวเองเลือดเต็มครับผมสามารถจะยืนชนต่อได้เรื่อยดังนั้นเนี่ยการที่ให้ Kuuka ครับผมเลเวล5ดาวเลยทันทีเนี่ยก็อาจจะเป็นการสิ้นเปลืองของเกินไปก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆอัพไปครับผมเพื่อเอาทรัพยากรไปลงตัวอื่น ตรงส่วนนี้ก็ถือว่าโอเคกว่านะครับ แต่ก็ต้องดูตามความเหมาะสมของด่านด้วยนะถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเฮ้ยด่านมันยากเกินไปแล้ว Kuuka ยืนชนไม่ไหวครับผมตรงส่วนนั้นค่อยอัพของนะครับผมอัพดาวตามความเหมาะสมไปก็แล้วกันนะครับในส่วนของ Kuuka นะครับผมบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าเฮ้ย buff เพิ่มพลังป้องกันตรงส่วนนี้เนี่ยมันจะดีเหรอนะครับผมอันตรงนี้ต้องบอกเลยว่ามันอยู่ที่การจัดทีมนะเพราะว่าบางครั้งบางกรณีครับผมมันอาจจะมีประโยชน์นะครับผมบางครั้งนี่ก็คืออาจจะไม่มีประโยชน์จัดทีมห่างๆเลยก็มีนะครับผมนะเพราะว่าตัวของ Kuuka จะ buff แค่ในตัวละครที่อยู่ใกล้เคียงเท่านั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพวกแนวหลังนะครับผมพวกสายธนูนะครับผมหรือสายจอมเวทที่ยืนอยู่แนวหลังสุดเนี่ยก็จะไม่ได้รับผลของ buff ของ Kuuka ตามไปด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยพอไม่ได้ buff ตัวส่วนนี้เนี่ยโอเคนะครับผมเราก็สามารถจะให้พวกสายที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเร่ง Union Burst ให้ไวขึ้นเพราะว่าเราต้องการบางครั้งเนี่ยเราอยากให้เร่งในส่วนของ damage ขึ้นมาไวๆนะครับก็โอเคตรงส่วนนี้เราก็ดันตรงส่วนนี้ขึ้นมาได้ครับ นะ มาดูการจัดทีมนะครับผมก่อนการจัดทีมครับผมเรามาพูดในส่วนของ loop skill ของ Kuuka นิดนึงดีกว่านะครับอันนี้คือ loop skill ของ Kuuka Ooedo นะครับนะจะเริ่มต้นนะครับผมในส่วนของ skill ที่2ครับนะเริ่มต้นก็คือจะโจมตีลดเกราะฝ่ายตรงข้ามก่อนเลยนะจากนั้นนะครับผมจะ buff เพิ่มพลังโจมตีเวทให้กับปาร์ตี้นะครับ ถัดมาก็จะเข้าสู่ loop ครับผมก็คือโจมตีธรรมดานะครับผม2ทีครับจากนั้นโจมตีศัตรู1ทีนะครับผมลดเกราะเรียบร้อยด้วย skill ที่2ครับต่อด้วยโจมตีธรรมดา1ทีและต่อด้วย skill buff เพิ่มให้กับปาร์ตี้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้เนี่ย loop ช่วงเวลาของ Kuuka Ooedo เนี่ย skill เนี่ยที่ buff พลังโจมตีเวทให้กับปาร์ตี้เนี่ยจะค่อนข้างจะถือว่าทันพอดีนะครับก็ถือว่าโอเคอาจจะ late ไปนิดๆหน่อยๆนะแต่ก็รวมๆแล้วก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ loop skill ก็ถือว่าพอไหวนะครับ ต่อไปนะครับผมเรามาพูดในส่วนของปาร์ตี้ของ Kuuka Ooedo ขั้นต้นนะครับอย่างที่บอกครับผมคูกะเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะดีมากครับผมในส่วนของทีมเวทเพราะว่ามี buff เพิ่มพลังโจมตีเวทแล้วก็มีลดเกราะเวทศัตรูด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับผมคร่าวๆนะครับผมตัวของ Kuuka Ooedo นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ แน่นอนครับผมแทง Kuuka Ooedo นี่จะยืนหน้าจ๋าเลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราก็จะช่วยในการจัดทีมเวทได้ง่ายขึ้นนะครับนี่นะ Kuuka Ooedo นี่คือจะอยู่ด้านหน้าเขานี้เองครับผมเห็นไหมคือหน้ามากๆเลยครับผมดังนั้นเนี่ยเรามันจะช่วยครับผมบางครั้งเนี่ยอยากได้แทงอยากให้ตัวละครยืนหน้าคาโอริเนี่ยอาจจะเอาคูกะไปยืนหน้าก็ได้นะเพราะว่าตัวละครที่แทงที่ยืนหน้าคาโอรินี่ยอมรับว่ามีไม่กี่ตัวจริงๆครับคูกะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมที่สามารถยืนหน้าคาโอริได้นะครับ <coughs> นะเพราะว่าโนซามิยังยืนด้านหลังคาโอริเลยครับบางครั้งหาแทงไม่ได้นะครับให้คูกะไปยืนหน้าแทงคาโอรินี่ก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะบางครั้ง ถัดมานะครับผมหลังจากนี้แล้วนะครับก็เป็นพวกตัวละครทีมเวทครับ ก็จะมีตัวของอิริยานะครับผมนะอิริยาเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นตัวละครที่ตายง่ายมากๆนะครับตายง่ายมากๆนะดังนั้นเนี่ยมีคูกะครับผมมายืนชนข้างหน้าตรงส่วนนี้ก็โอเคแล้วก็ตัวของคูกะครับผมจะ buff เพิ่มพลังป้องกันนะครับผมซึ่งตรงส่วนนี้อิริยาก็จะได้รับผลไปด้วยนะพออิริยาได้รับผลตรงส่วนนี้เนี่ยอิริยาก็จะตายยากขึ้นนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับบางคนบอกว่าอิริยาเนี่ย โดน buff ของคูกะไปแล้วอย่างนี้ Union Burst ของอิริยาก็ช้าใช่ไหมครับผมไม่เป็นไรครับผมคูกะเนี่ย buff มาแค่นี้เนี่ยไม่ช่วยให้อิริยาเนี่ย ตายง่ายขึ้นหรอกครับผมนะสุดท้ายก็ยังตายง่ายเหมือนเดิมนะครับรวมๆแล้วนะเพราะว่าคูกะไอตัวของอิริยาเนี่ยเขาจะลดเลือดตัวเองเป็นอาจินอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยต่อให้ได้รับ buff ของ Kuuka Ooedo มาเพิ่มพลังป้องกันแล้วตรงส่วนนี้ ตัวของอิริยาก็ยังมีโอกาสตายอยู่ดีนะครับไงก็ให้ระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ แน่นอนครับผมพอเสร็จแล้วตรงส่วนนี้เนี่ยเราก็สามารถครับผมจะเอาตัวละครตัวอื่นเข้ามาได้แล้วอย่างเช่นตัวของบิสโตะนะครับผมคอย buff เพิ่มนะครับผมพลังโจมตีนะครับแล้วก็ฮิวให้ตัวของคูกะด้วยเพราะว่าตัวของคูกะนะครับผมเขาฮิวตัวเองไม่ได้นะครับผมเขาฮิวคนอื่นไม่ได้ครับดังนั้นเนี่ยเราเอาบิสโตะมานะครับผมคอยช่วยฮิวให้กับปาร์ตี้ครับผมตรงส่วนนี้ก็ถือว่าช่วยได้บ้างนะครับและก็หนูแอนนะครับผมมาเพิ่มนะครับผมเพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับเพิ่มโจมตีเวทให้เรียบร้อยนะครับผมและก็อาจจะปิดท้ายด้วยอันนะอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับผมนะ อันนะมานะครับผมก็จะช่วยในส่วนของการลดเกราะเวทที่ดีมากนะครับ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะเรามีทั้งตัวลดเกราะเวทดีๆตัว buff เวทโหดๆนะครับผมตัว heal ปาร์ตี้ครับแค่นี้เราก็สามารถครับผมจัดทีมได้ง่ายๆเลยนะตัวของคูกะอันนี้ก็เป็น simple ทีมแบบขั้นต้นนะครับตัวของคูกะเรามีลูกเล่นให้ใช้เยอะกว่านี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเพราะว่าตัวของคูกะเนี่ยบางคนอาจจะไม่ต้องการได้ buff ครับผมพลังป้องกันนะครับผมก็จัดทีมให้มันห่างๆหน่อยนะครับ ทีมห่างๆก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวละครที่อยู่แนวหลังเนี่ยพวกนี้นะครับเนี่ยอย่างตัวของเคียวกะอย่างนี้นะครับผมหรือแคลประมาณนี้นะเราก็ต้องแค่ต้องการเอาตัวของ Kuuka ไปยืนชนข้างหน้าและตัวที่เหลือก็ buff นะครับผม buff กันเองแค่นี้นะครับ ตัวอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็อยู่ที่จุดประสงค์การจัดทีมหลักๆครับผมตัวของ Kuuka Ooedo นะครับสามารถจะ เปลี่ยนแปลงครับผม apply ตามความคิดได้เลยนะครับในส่วนของการจัดทีมของ Kuuka Ooedo นะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นการรีวิวตัวละครและก็การแนะนำขั้นต้นนะครับหากชอบนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับแล้วตัวต่อไปจะเป็นตัวอะไรครับผมยังไงก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับดูน้องนานๆน้องแกก็น่ารักดีนะครับ
なのです。勇気出さなきゃ。なんて美しい鏡の中の僕、変なこの妄想羽ばたかせて響くクインテット、舞い上がれ白翼のグローリエ。バラバラの個性だから足並み揃わなくても手を取ってつなごう、そんな絶妙なバランスに秘められた。